รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
บุญคำสั้นๆแค่คำเดียวคำที่เราได้ยินคุ้นหูมาตั้งแต่เกิดแต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะเชื่อว่าบุญนั้นมีจริงนะครับยิ่งเป็นความเชื่อความศรัทธาแบบสิ้นกังขาสิ้นความสงสัยแล้วเชื่อว่าหายากเต็มทีแต่สำหรับคนที่มีความเชื่อว่าบุญนั้นมีจริงต่อให้ภาวะเศรษฐกิจจะเป็นเช่นไรยังไงก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งบุญกันนะครับก็เหมือนกับเช่นหลายท่านที่ได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมพิธีเททองหล่อสร้างรูปเหมือนของท่านเจ้าประคุณองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่ร่วมกับทางวัดหนองตากยาอภัยสัตว์ในทุกๆวาระนี่แหละครับเพราะนอกจากความนับถือความศรัทธาในท่านเจ้าประคุณกันแล้วก็คงเป็นเพราะล้วนต่างมีความเชื่อในเรื่องของบุญเชื่อว่าบุญนั้นมีจริงอย่างสิ้นสงสัยเป็นที่ตั้งในจิตใจของแต่ละคนแต่ละท่านนั่นเองนะครับ
ทุกครั้ง ที่หล่อเราจะเป็นเจ้าภาพด้วยทุกครั้ง เนื่องมาจากว่าเราคิดว่าบุญ ใหญ่อย่างเงี้ย เราหายากที่จะทำได้นะคะ เป็นพระที่ มีบุญญาธิการมาก และเป็นที่ศรัทธาของคนแทบ ทั่วประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าการทำบุญใหญ่อย่างนี้เราจะหาไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นทุกครั้งเราจะต้องทำ นะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ แล้วก็คิดว่าเงินที่ทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เราเนี่ยนะคะว่ามีความรู้สึกเสียดายนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเรายิ่งทำเรายิ่งได้อานิสงส์ของการทำบุญเนี่ยคือตัวเราเองเราเราจะรู้ว่าเออมันได้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุญที่เราทำไปเนี่ยมันไม่ใช่จะหายไป มันไปรออยู่ที่ เบื้องบนแล้ว นะคะ เพราะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือเราสบายใจว่าเรามีจุดยืนของเราอยู่ณตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะชีวิตคนเราเนี่ยใช่ไหมคะ ถ้าเรามีโอกาสเราทำซะ นะอย่าอยู่แบบประมาท นะคะ เพราะว่าพอเราสร้างไปเนี่ย อันเนี้ยเป็นสมบัติที่ติดอยู่บนแผ่นดิน ตลอดไป
ดิฉันเคารพและศรัทธาท่านมาเป็นเวลา ช่วงชีวิต อายุ แปดสิบสาม ปี นะคะ เคารพเลื่อมใส ใน สมเด็จโตพรหมรังสีอย่างยิ่ง ชื่นใจในแรงบุญและแรงศรัทธาที่ประชาชนมีต่อสมเด็จ สมเด็จท่านค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยให้มาร่วมงานบุญ สมเด็จหลวงพ่อโตพรหมรังสีนะคะ ในโอกาสและเวลาที่จะอำนวยค่ะ
หนึ่งคนหนึ่งศรัทธาหนึ่งบุญหนึ่งพลังล้อมรวมพลังสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนาให้คนที่ศรัทธาได้กราบไหว้ชั่วลูกชั่วหลานสืบต่อไปวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่จะถึงนี้พิธีเททองวาระครั้งสุดท้ายกันแล้วนะครับเป็นโอกาสเดียวที่จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเททองหล่อสร้างรูปเหมือนของหลวงปู่โตองค์ใหญ่ร่วมกับทางวัดกับอีกสองชิ้นส่วนสุดท้ายที่ผู้คนสามารถกราบไหว้และก็ปิดทองได้ถึงนั่นก็คือชิ้นส่วนหัวใจองค์จำลองและก็ชิ้นฝ่าเท้าหรือชิ้นนิ้วเท้าข้างซ้ายของท่านเจ้าประคุณนะครับที่สำคัญมาแล้วยังจะได้มาร่วมทอดผ้าป่ามหากุศลร่วมสมทบทุนสร้างฐานพระแท่นนั่งเทศแสดงธรรมของท่านเจ้าประคุณเพิ่มอีกหนึ่งบุญด้วยวาระหน้าอย่าลืมมาร่วมสร้างบุญใหญ่ร่วมกันให้ได้นะครับ สนับสนุนช่วงโดยโตรุ่งเรืองโปรดักชั่นบริการถ่ายภาพมุมสูงทั่วประเทศแบบมีคุณภาพและมืออาชีพในราคาย่อมเยาสนใจใช้บริการโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง สอง แปด เจ็ด สี่ สี่ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อชิ้นส่วนรูปเหมือนท่านเจ้าประคุณองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่ณวัดหนองตากยาอภัยสัตว์กับพิธีเททองวาระครั้งสุดท้ายวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่ามหากุศลสมทบทุนสร้างฐานพระติดต่อร่วมสร้างบารมีได้แล้วในวันนี้โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก หก สาม แปด สาม